สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผม กลับบ้านก็เลยมาถ่ายไก่พวกอยู่บ้านให้เบิ่งนะครับ นี่ลูกขงเบ้งอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ผมบ่ได้เอาไปนำนะครับ ปล่อยไว้ ว่าสิให้มันเป็นพ่อไก่ แทนพ่อมัน อันนี้แม่ไก่เชิง <laughs> ปล่อยไว้นำกันซื่อๆครับ นี่คือลูกสาวม้าเหล็กนะครับนี่ เนี่ย ไก่สามปีแล้วนี่ ลูกสาวม้าเหล็กคู่เกิดมณีแดงครับ ม้าเหล็กโตอยู่ตัวเสียซ่านซื้อไปเก้าแสนนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นม้าเหล็กคฤหาสน์ ผมซื้อมานำเสี่ยตุ้มต่อสิงโต แต่สามปีที่แล้วนะครับ ไก่ปล่อยธรรมชาติ มันก็เลยสมบูรณ์ มันบ่เป็นหยังจักเที่ยครับ มีกิ๊บปีกนะครับ ตัวนี้กิ๊บกิ๊บปีกสีเงิน เอามาปล่อยไว้นะครับบ่ได้นั่นดอก ให้มันผสมกับไก่พม่าไปจั่งซั้นล่ะ เดี๋ยวผมสิเอาบักอันนั้นมาปล่อย เอาเพชรมงคลมาปล่อยนะครับ ปล่อยผสมธรรมชาติอยู่จั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวเลี้ยงตีก่อนตอนนี้ เพชรมงคลกำลังเลี้ยงตีอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์พม่า แม่บอกไก่นุ่มน้อยห้าเดือนนะครับนี่ตัวนี้ ที่ผมถ่ายคลิปก่อนหน้านี้ ลูกขงเบ้งตัวนี้งาม อีนี่ก็ลูกแม่เบอร์หนึ่ง คอกแรกของแม่เบอร์หนึ่งนะครับนี่ ที่ผสมกับบักขุนศึก ขุนศึกนี่ก็เป็นพ่อบักคงเบ่งคือกัน คงเบ่งเป็นลูกขุนศึก บวกแม่ สายบางกลางนะครับ เดี๋ยวแม่เดียวนะครับ ลูกแม่เบอร์หนึ่งเดี๋ยวแม่นี่คอกแรกเดี๋ยวแม่นี่แม่เดียว